สวัสดีค่ะโลนะคะออนซินีภาสุวรรณค่ะ จากมหาวิทยาลัยดุสิตธานี วิทยาเขตกรุงเทพค่ะ ตอนนี้ศึกษาคณะบริหารธุรกิจค่ะ สาขาการจัดการครัวและศิลปะการประกอบอาหารค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธีรโชติ จรูญเกียรติครับ ชื่อเล่นชื่อนาย ปัจจุบันศึกษาที่วิทยาลัยดุสิตธานี คณะบริหารธุรกิจและโรงแรมครับ วันนี้จะมาทำเมนูเป็นไร้สัญชาตินะครับ
สวัสดีครับ ผมสิทธาบริเลอร์ชื่อเล่นชื่อมิกครับกำลังจะขึ้นปี 2 ครับ เรียนที่ดุสิตธานีครับ เรียนครัวไทยครับผม
สวัสดีครับ ผมปวลิตคำพึกชื่อเล่นเปาครับ มาจากสาขาการจัดการครัวและศิลปะการประกอบอาหาร วิทยาลัยดุสิตธานี วิทยาเขตกรุงเทพครับ
สวัสดีครับ ผมนายพัชระนิรัตน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อไก่อูครับกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยดุสิตธานีครับ คณะศิลปะการประกอบอาหารครับ
ครับวันนี้พวกเราสองคนนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการครับผมว่าแต่ชื่องานนี้ชื่อว่าอะไรครับพี่จ๋า
ค่ะ งานนี้นะคะก็คือการแข่งขันชิงทุนการฝึกงานที่ต่างประเทศ ภายใต้โครงการ The Next Inspire Chef by iHappy ครั้งที่ 1 ค่ะ ค่ะ พี่ขอถามหน่อยตอนนี้กำลังทำเมนูอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ครับจะทำเป็นปลาลูละแล้วก็ตัวน้ำยำที่ราดปลาจะทำเป็นคาเวียร์แล้วก็พวกองค์ประกอบของน้ำยำนะครับพวกผักชีแล้วก็พริกอะไรเงี้ยผมจะทำเป็นเจล คู่ มาตกแต่งครับ
คิดว่าโจทย์ที่ได้วันนี้ไปอะยากไหม
อืม ก็ยากอยู่นะพี่แต่ก็ เพราะว่าแบบผมก็ ไม่ได้เตรียมตัวมาเยอะเท่าไหร่
เป็นกำลังใจให้นะคะ
วันนี้น้องทำเมนูอะไรครับ
เป็น roulade Wellington กับซอสแกงระแวงครับผม
เราได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
แรงบันดาลใจมาจากตัว Beef Wellington ครับผมที่ผมเคยทำแล้วมันออกมาไม่ได้ดีขนาดนั้นครับผมก็เลยอยากแก้ไขจุดที่มันผิดพลาดครับผมแล้วก็ อยากได้ความเป็นไทยเข้าไปด้วยครับก็เลยเปลี่ยนซอสจาก red wine เป็นซอสแกงระแวงครับผม
โอเคครับพี่เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับ
บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ดูสำหรับผมสนุกนะเพราะน้องดูจริงจังแต่น้องอะน่าจะเครียดเพราะว่าแต่ละคนแบบว่าจริงจังมากรางวัลมันล่อใจนะครับมันก็เลยทุกคนก็เลยมีฝันก็เลยพยายามจะตามฝันเขาก็เลยน่าจะเครียดกันใช้ได้เลยแหละ
แล้วอาจารย์แบบมีเกณฑ์การตัดสินยังไงบ้างแบบมีความเป็นเอกลักษณ์รสชาติหรือว่าสีสันของอาหาร
จริงๆก็คงต้องดูจริงๆดูตั้งแต่ตอนทำอะนะครับว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นหรือเปล่าในการทำอาหารว่าเรื่องความสะอาดเอยเรื่อง cooking ว่ามันอยู่ใน standard มาตรฐานของการทำอาหารหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับในส่วนที่เราดูได้ที่เราเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนเรื่องรสชาติแน่นอนหนีไม่พ้นนะครับแล้วก็หน้าตาของอาหารมันก็สำคัญที่สุดจริงๆอะสำคัญกว่ารสชาติด้วยซ้ำเพราะว่ามันดึงดูดเราเนาะ แต่ว่าเราก็อาจจะยังไม่ได้ว่าคาดหวังถึงเรื่องหน้าตาเท่ารสชาติ เพราะว่ายังเป็นนักเรียนอยู่ เรายังต้องเก็บประสบการณ์ไปอีกนะครับดังนั้นก็เรารสชาติมานำก่อน แล้วเดี๋ยวเรื่องหน้าตาค่อยว่ากัน
และรายชื่อที่พี่จะประกาศต่อไปนี้นะครับ จะเป็นรายชื่อของผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขัน ประเทศสเปนนะครับผมได้แก่น้องกรณ์ครับผมขอเสียงตบมือให้น้องกรณ์หน่อยคร
ขอเสียงปรบมือให้น้องกรณ์ด้วยค่ะ
ับ
ยินดีด้วยนะคะ
ครับ
รางวัลชนะเลิศได้แก่ น้องบอลค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้น้องบอลด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองครับ ก็ตั้งใจมากก็ไม่คิดว่าจะทำได้เหมือนกัน ขอบคุณทั้งกรรมการแล้วก็พี่ๆ iHappy แล้วก็ครอบครัวที่สนับสนุนได้โอกาสมาแล้วก็จะทำให้เต็มที่จะหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาจะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดครับผม
ตื่นเต้นครับผมเพราะว่าไม่คิดว่าจะชนะเป็นอันดับหนึ่งครับ